ดีค่ะ อยู่กับเราช่อง บ.เบียร์ ดั้มซิ่งนะคะ โอ้โห งานนี้ ไกลมากเลยค่ะ <laughs> ต้องไปเทข้าวไกลมากเลย โอ้โห ก็เลยพาสาวบีมมาดูทางนะคะ มาดูว่าทางไหนมันจะให้รถเกี่ยวเดินใกล้นะคะ น่ะ สาวบีมเพิ่นค้นข่าว ก็เดินดูทางนะคะ ทางเข้ามา รถเกี่ยวแล้วก็เกี่ยวอยู่นู่นนะคะ ซูมให้ดู ประมาณน่าจะโอ้โหเกือบ2 โลหรือเปล่า ต้องไปปั่นข้าวอะ ข้าวออกไปเทน่าจะ2 โลอะค่ะ เดี๋ยวพาไปดูทางออกนะคะ อันนี้คือมาดูทางให้รถขนข้าว เดี๋ยวพาไปดูทางออกว่า รถมันจะเข้ามาได้ไหมนะคะ นี่ละมองมั่น
มองมัน มา
ไปทางไหนวะ
ไปสุก
ไปแล้ว
ไป ตาย โอ้ย ไปแล้ว จะแม่นเนาะ ทางกับพ่อทาง บางทีล่ะ จะบ่ใส่ข้างไหน
ทางไหนล่ะ เอา ผู้ใดโทรมา มาค่ะ จากที่ขับมอไซค์ไปดูทางนะคะ สาวบีมก็รถมาเลยค่ะ ข้าว โอ้ย โอ้ <laughs> หลุมลึกหลุมลึก ซ้ายก็หลุม ขวาก็หลุม <laughs> แต่กันตรงนี่ก็คือซ้ายป่าเขาขวาป่ายาง <laughs> โอ้ นะ รถหนักนี่มันจะเป็นสภาพใดนี่ นี่ขนาดรถเบาด้วยนี่ โอ้โห หลุมลึกหลุมลึก ไปเลยเฮา โอ้ คือยุบแท้ล่ะ โอ้ โอ้ ขัว คุณน่ะทาง <laughs> เบิ่งแนทางคือแคบลงเดี่ยวได้บ่ล่ะ <laughs> ปลาเขาเด้อ <laughs> โอ้
อย่าว่าบ่มื่นเด้อ
มื่นวะ มันอันนี้มันสอบๆเด้มันมีทางหน้าอีกเด้นี่ นี่แหละมัน แม่นบ่ นี่ล่ะหมองมัน <laughs> เอ้ย เออ เออมื่นเนาะ น่ะ เอ้ยขันรถหนัก ย่านแต่มัน
ปี
รถหนักมันสิฟรี ไปสาวบีมบอกสบายมากนะคะ <laughs>
พยายามกลับบ่ฮู้
ทางก็แคบลงเรื่อยๆนะคะ ชึบชึบ โอ้ ฮะ กลับรถอยู่ไสทางหน้าทางบ่เสมอกันเด้ นั่นนะคะ รถเกี่ยว เดี๋ยวเราจะใส่ข้าวตรงนี้นะคะ รอรถเกี่ยว เดี๋ยวรอดู ตอนกลับสาวบีมจะมีช็อตเด็ดไหมนะคะ รถหนัก เสี่ยเบียร์ขึ้นมาปั่นข้าวแล้วนะคะ สาวบีมของเราจะออกไปได้ไหม รถหนักเนี่ย ขี่เข้ามาตามคันนานะคะ ดูสิ ดูทาง โอ้โห ขี่เข้ามาไกลพอสมควร หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเสี่ยเบียร์ลงไปเกี่ยวต่ออีกนิดนึง